Promesse de vie, mystère profond. Ce sont les
ครับ วันนี้มารีวิวฟิล์มนะครับ veil ครับ เป็นฟิล์มอเมริกานะครับผม หนา หกร้อยหกสิบห้า ไมครอนนะครับ รับประกัน ตลอดอายุการใช้งานนะครับ อันนี้จะเขียนมาที่ซองเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มติดทั้งคันนะครับ เป็นแบบใสครับ วันนี้ มาติด Infinito นะครับ Nike Infinito นะครับ อันนี้เป็นเฟรมที่ติดยากนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นสีขาวแล้วก็โค้งเยอะครับ โค้งตามเฟรมเยอะมาก ก็ ยังไงเดี๋ยว มาลองดูกันเลยครับว่า มันมีโค้งมีอะไรยังไงนะครับ อันนี้นะครับ โค้งมันจะวิ่งไปตามเนี้ยครับ เราติดได้หมดนะครับ veil สามารถครับ เห็นไหมครับ ท่อจะโค้งขึ้นมาเข้านี่ แล้วก็มีทั้งโค้งบน อันนี้ก็โค้งนะครับ โค้งอันนี้ติดหมดเลยนะครับเนี่ย โค้งเข้าโค้งออก มุมนี้ก็เข้าได้นะครับ เว้าโค้งยังไง ไปได้หมดครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ตัดนะครับ เป็นการตัด งานคัสตอมครับ ส่วนใหญ่จะมาไม่พอดีนะครับ เฟรมแล้วก็ไล่เอาตามเฟรมอะครับ โค้ง โค้งไงเข้าได้หมดครับ ติด หางหลังสอง สอง สองข้างนะครับ แล้วก็ข้างบน ข้างบนอันนี้ก็ ตัดฉลุนะครับ เป็นคัสตอมครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไฮไลท์เลยครับ ในส่วนของ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นคลื่นโค้ง ยกสูงขึ้นแล้วก็โค้งลงนะครับ ก็ติดได้ครับ เนียนครับ ครับ งานยากครับ โค้งลงติดได้หมดครับ ช่วงคอนี่ก็ช่วงใต้ท้องนี่ก็ติดนะครับเนี่ย ส่วนตรงนี้ครับ หน้ากะโหลกครับ มุมโค้ง เกี่ยแล้วก็โค้งเว้าขึ้นลงนะครับ อันนี้ติดได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งโค้งหน้า โค้งข้าง แล้วก็เว้างัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เวลก็สามารถติดได้ครับ ส่วนตรงนี้ครับที่นิ้วโป้งนี่ครับ มือเปื้อนนิดนึงครับ แต่ไม่มีปัญหาครับผม มือดำทั้งวันครับ อันนี้โค้งนะครับ เห็นไหมครับ โค้งขึ้น โค้งเข้า โค้งออก โผล่ข้างบนนะครับ ก็ติดได้ครับ ดูครับ อันนี้ติดหมดแล้วนะครับเนี่ย มาในช่วงของตะเกียบครับ ตะเกียบก็ไม่มีอะไรครับ ปกติ แต่ก็คือมีมีความโค้งมนนะครับ อันนี้เราติดมาถึงนี่เลยครับ ติดมาถึงตรงนิ้วโป้งเนี่ยครับ ครอบคลุมไปเลยครับ คือปกป้องรถเต็มที่ครับ อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ติดนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหา เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ ฟิล์มveil นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ อันนี้เป็นรายละเอียดฟิล์มนะครับ แบบใสก็ จะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แบบขุ่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ค่าติดนี่เริ่มต้นที่ สี่ร้อย นะครับ แล้วแต่เฟรม แต่เฟรมตัวนี้นี่ติดอยู่ สี่ร้อย บาทครับ ยังไง ฝาก ฟิล์มดีๆไว้ด้วยครับ แต่ถ้าสนใจให้ผมดำเนินการให้ก็ติดต่อมาได้ครับผม Crocobike ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง สี่ สาม ห้า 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 ครับ ทนายคนเดิมครับผม L Line ไอ ดี นะครับ เค เก้า เค ที พี นะครับ ดูได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Crocobike นะครับ อันนี้รับประกันงานนะครับ ว่าเนียนครับผม